ท่านผู้ชมครับบรรยากาศวันไหลที่บางแสนตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วครับมีการเปิดถนนข้าวหลามให้สาดน้ำกันอย่างสนุกสนานขณะที่วันไหลบ่อนไก่สัตหีบก็คึกคักไม่แพ้กันทางตำรวจก็คุมเข้มดูแลความปลอดภัยครับ เทศกาลสงกรานต์ 2567 นะที่อื่นจบบ้างไม่จบบ้างแต่สำหรับที่ชลบุรีเนี่ยใครที่อยากจะสาดน้ำนะฮะมากันได้ครับที่บางแสนกับงานวันไหลบางแสน 2567 ความจริงเขามีชื่อทางการนะฮะงานประเพณีก่อพระทรายวันไหลบางแสนประจำปี 2567 ครับจะจัดขึ้น 16 ถึง 17 เมษายนนี้ที่ชายหาดบางแสนครับโดยบรรยากาศก็พบว่าเริ่มมีชาวบ้านและหน่วยงานต่างๆเริ่มนำทรายนะมาก่อเป็นพระเจดีย์อย่างนี้นะฮะที่บริเวณชายหาดบางแสนโดยปีนี้ก็พบว่ามีคนมาร่วมกันทำแบบนี้เนี่ยก่อเจดีย์แบบนี้ประมาณสัก 50-60 กองแล้วนะฮะซึ่งทางเทศบาลเนี่ยมีการให้รางวัลด้วยแบ่งเป็นประเภทหลายประเภทนะครับแล้วก็จะมีการตัดสินกันส่วนบรรยากาศเรื่องของการจราจรนะครับก็มีการปิดถนนหลายเส้นทางให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปเล่นน้ำกันอย่างสนุกนะฮะโดยห้ามรถทุกชนิดเดินรถบริเวณแยกจรินถนนลงหาดบางแสนวงเวียนชายหาดบางแสนซอย 1 ถนนบางแสนสาย 1 ชั่วคราวตั้งแต่ 14 เมษายน 6 โมงเย็นนะฮะจนถึง 18 เมษายน 6 โมงเช้าเนื่องจากพื้นที่ตรงนี้ก็จะใช้เป็นการจัดงานประเพณีก่อพระทรายวันไหลบางแสนนะฮะ ส่วนบรรยากาศเส้นถนนลงหาดบางแสนครับก็มีประชาชนทั้งที่ชลบุรีทั้งที่อื่นด้วยก็นำรถนะบรรทุกน้ำเอามาเล่นน้ำกันนะตั้งแต่ช่วงเย็นซึ่งก็ถือเป็นวันไหลบางแสนวันแรกครับเนื่องจากกลางวันนั้นอากาศร้อนจัดในค่ำคืนที่ผ่านมาบรรยากาศก็เลยคึกคักอย่างที่เห็นในภาพนะฮะรถติดยาวไปจนถึงบริเวณถนนสุขุมวิทถนนข้าวหลามหลายสิบกิโลเมตรครับทำให้นักท่องเที่ยวบางส่วน ไม่อยู่บนรถแล้วเดินดีกว่าสนุกกว่าทางตำรวจก็คอยดูแลความปลอดภัยนะตรวจตราความเรียบร้อยไม่ให้เกิดเรื่องราวของอาชญากรรมหรือว่าการทะเลาะวิวาทต่างๆนะฮะ ส่วนบรรยากาศที่อำเภอสัตหีบครับเมื่อวานนี้ก็เป็นวันไหลของสัตหีบนะฮะประชาชนร่วมการสรงน้ำพระและขอพรผู้สูงอายุตามประเพณีโดยถนนภายนอกวัดก็เริ่มมีวัยรุ่นและประชาชนขับขี่มอเตอร์ไซค์บ้างเนี่ยรถกระบะบ้างเอาน้ำขึ้นหลังรถมาเล่นสงกรานต์กันเกือบเต็มพื้นที่ของท้องถนนแล้วโดยภายในงานเนี่ยท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสัตหีบเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนของสภ.สัตหีบก็ลงพื้นที่มาดูแลความปลอดภัยและตั้งศูนย์ปฏิบัติการส่งโดรนบินขึ้นสำรวจพื้นที่ตลอดทั้งซอยเพื่อป้องกันเกิดเหตุทะเลาะวิวาทแล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้กับบรรดานักท่องเที่ยวและประชาชนที่มาที่นี่นะฮะ